สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาถอด ตัวปิด รอยต่อบังโคลนหน้า nissan almera นะครับ มาดูวิธีถอดนะครับ ถอดออกมาแล้ว มันจะเป็นยังไง กิ๊บจะอยู่แบบไหน เกิดปัญหาอะไรหรือเปล่า เดี๋ยววันนี้จะทำให้ดูนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นวิดีโอคร่าวๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกิ๊บล็อกของเขานะครับ แล้วเวลาถอด ดึงแบบไหน แล้วเวลาดึงออกมาจะเกิดปัญหาอะไร เดี๋ยววันนี้จะทำให้ดูครับ จะบอกวิธีให้ละเอียดเลยครับ ส่วนที่เห็นอยู่ตรงนี้มันจะมีกิ๊บล็อกสามตัว เวลาที่เราดึงออกมันจะมีอยู่ตัวหนึ่งที่ติดคาอยู่ อันนี้ก็เกิดปัญหา เราจะแก้ มันจะดึงออกมาไงถ้าเราไม่มีเครื่องมือ เดี๋ยว จะอธิบายนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องด้วยนะครับ เราก็มาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ เราก็ มาเปิดประตู แล้วมาดูด้านในครับ ด้านในเขาจะแนบอยู่อย่างนี้นะครับ เวลาเราดึงครับ เราแง้มหน่อยนะครับ แล้วงัดเลยครับ เนี่ยครับ พอเรางัดเสร็จ สองฝั่งนะครับ มันจะมีกิ๊บอยู่ตัวหนึ่งที่จะติดอยู่นะครับ ส่วนตัวนี้ถ้ามันดึงไม่ออกเราใช้มือขวาเนี่ยครับ งัดขึ้น
นี่เวลาใส่ใส่
พอเรางัดขึ้น
เห็นชัดปะ
มันจะมีอยู่ตัวหนึ่งที่ติดอยู่นะครับ ปัญหาที่จะเกิดถ้าเราไม่มีเครื่องมือ เราจะไม่สามารถดึงออกได้นะครับ ถ้าเราจะใส่เข้าไปเลยแบบนี้มันก็ จะยากหน่อยนะครับสำหรับ คนที่ไม่เคยทำนะครับ แล้วเราก็มาดู วิธีเอากิ๊บที่ติดอยู่ข้างในออก หลังจากที่กิ๊บที่มันติดอยู่สองอันนี้เราสามารถดึงออกได้เลยนะครับ เอาออกมาก่อนนะครับ เพื่อเราจะได้ทำการ เอากิ๊บที่ติดอยู่ออกออกมาครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ เราก็จะใช้ตัวข้างล่างของเขานะครับ วางให้ตรงล็อกเขานะครับ วางแล้วกดลงไปนะครับ แล้วเราก็ดึงครับ ดึงด้านล่างนะครับ สองฝั่งทำเหมือนกันนะครับ หลังจากเราดึงออกมาเสร็จแล้ว เราจะใส่คืนเข้าไปนะครับ อันนี้ให้ดูอีกรอบนะครับ วางให้ตรงล็อกเขานะครับ กดเข้าไปนิดเดียวนะครับ แล้วเราก็เกร็งข้างล่างครับ ดึงออก นี่ครับ ดูอีกเที่ยวนะครับ ปึ๊บ หลังจากมันดึงออกมาแล้วนะครับ เราก็ใส่กลับไปที่เดิมนะครับ อีกสองตัวเราก็ใส่เข้าไปนะครับ เวลาเราจะใส่กลับคืนเข้าไปนะครับ หรือหรือเราซื้ออันใหม่มาเปลี่ยนนะครับ แต่ถ้าช่างเขาไม่ต้องทำอย่างนี้นะครับ เขาจะมีเครื่องมือเป็นเหล็กงัดกิ๊บนะครับ งัดออกมาครับ หลังจากนั้นเราก็ใส่เข้าไปที่เดิมครับ แล้วก็วางให้ตรงรูแล้วก็ตบเข้าไปครับ เบาๆครับ สองข้างทำเหมือนกันนะครับ
สำหรับวิดีโอนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะทำการถอดหัวเกียร์ให้ดูนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดติดตามเอาไว้ให้ด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ